สวัสดีค่ะ ลัคนาธนูนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงทำนายดวงให้คนลัคนาราศีธนูนะคะ ในช่วงปีพุทธศักราช 2567 นะคะ เป็นการดูดวงรายปีนะคะ แล้วก็เน้นดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะสำหรับคนธนูนะคะ ในปี 2567 นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แม่หมอต้องบอกว่า 4 เดือนแรกนั้นยังโอเคนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เป็นช่วงที่คุณทำอะไรได้ราบรื่นในช่วง 4 เดือนแรกนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นดาวพฤหัสนั้นนะคะ อยู่ที่ภพที่ 5 นะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ เรียกว่า จะมีโชคมีลาภเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดิน มีการเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับที่ดินของคุณนะคะ เกี่ยวกับอสังหา หรือว่าตัวของคุณเองจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ แต่พอหลัง 30 เมษายน 2567 นะคะ จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ภพอรินะคะพฤหัสเข้าภพอริก็จะเป็นเรื่องของการได้ซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ในช่วง ที่ผ่านมาก็เรียกว่าหลัง 30 เมษายน 2567 เนี่ยนะคะ อาจจะต้องได้ซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะหรือ ระวังความเจ็บป่วยของตัวเราเองด้วยนะคะเพราะว่าตัวของเราเนี่ย จะย้ายเข้าสู่ภพอรินะคะภพของอุปสรรคปัญหาได้เข้าไปแก้ปัญหานู่นนี่นั่นเยอะ หรือ ความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ดูแลสุขภาพนิดนึงในปี 2567 นะสำหรับคนธนูนะคะ รวมทั้งสุขภาพของคนในบ้านนะคะ สุขภาพของคุณแม่อย่างนี้นะสำหรับคนธนูนะคะ คือจะเข้าไปแก้ปัญหาในเรื่องของคนในบ้านเยอะสำหรับคนธนูนะ ในปี 2567 อ่ะนะคะ เพราะว่าพฤหัส ตกภพอรินะคะ บางเรื่องมันเกิดขึ้นแบบไม่ทันคาดคิดก็มีนะคะ ดังนั้นสำหรับคนลัคนาธนูก็เรียกว่า ต้องเตรียมพร้อมเสมอนะคะ อาจจะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นกับเรื่อง บ้าน รถ ที่ดินนะคะ ครอบครัวของคุณนะคะหรือว่าสุขภาพของคนในบ้านได้นะคะ ในปี 2567 นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในภพที่ 4 นะคะ เพราะว่าราหูเข้าภพที่ 4 ของคุณนะคะ ก็คือภพของบ้านเรือนนะคะ ภพของรถลาบ้านช่องของคุณนะคะ บางคน ซื้อรถใหม่นะคะ บางคนซ่อมบ้าน ปรับปรุงบ้าน ต่อเติมบ้าน เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือว่าซื้อที่ดินก็ได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ราหูเข้าเรือนไหนก็จะเปลี่ยนแปลงเรือนนั้นนั่นเองนะคะ สำหรับคนธนูแล้วนะคะ พระราหูทับภพพันธุของคุณนะคะ ดังนั้นแล้วก็พยายามทำบ้านของเราเนี่ยนะคะ ให้มันมีแสงสว่างเข้าไว้นะคะ เพราะว่าราหูมันเป็นเงามืดนะคะ เงามืดไปทับในภพของพันธุอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายาม ติดไฟก็ได้นะคะ ต่อเติมตกแต่งบ้านก็ได้ ถ้าใครอยากจะแก้เคล็ดนะคะ แก้เคล็ดเรื่องของพระราหูเข้าภพที่4เนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ดินบ้านรถของคุณเพิ่มขึ้นนะคะ บางคนราหูเข้าภพพันธุจะมัวเมาลุ่มหลงในส่วนของภพนั้นๆนะคะ อาจจะแบบโอ้ช่วงนี้ ขยันแต่งรถจังเลยอะไรประมาณเนี้ยซื้อนู่นซื้อนี่มาแต่งรถอะไรประมาณเนี้ยนะคะ บางคนบางท่านก็ อยากจะ ต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านนะคะทำนู่นทำนี่ก็ทำไปได้เลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของดวงดาว เป็นช่วงเวลาของชีวิตสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ถามว่า พฤหัสตกภพอริเนี่ยมันดีไหมมันก็ไม่ดีนะ แต่ทีนี้ถ้าคุณไปแก้เคล็ดโดยการ ต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านนะมันโอเคไง มันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ เรื่องของการงานอะไรบางอย่างของคุณเนี่ยนะคะ เรียกว่าอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาเหมือนกันนะ เข้าไปแก้ปัญหา แก้แล้วดีไหมแก้แล้วโอเคค่ะนะคะ แต่ว่า ปี 2567 เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยแบบส่งเสริมเจ้าชะตาเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะเพ่งเล็งเจ้าชะตานะสำหรับคนลัคนาราศี ธนูนะคะ อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ มีปัญหากับคุณแม่ได้นะคะ ก็ต้อง ระวังตรงนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งทำอะไรเสี่ยงๆแล้วกันเนาะสำหรับคนลัคนาราศีธนูเนาะนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสก็ตกภพอริ ถ้าใครที่อยากจะลงทุนอะไรประมาณเนี้ยเอาแต่พอตัวนะคะ ปี 67 เนี่ย เพราะว่า ดาวพฤหัสในภพอริ เวลาทำอะไรลงไปแล้วมันจะมีความติดขัด เราก็อาจจะแบบเริ่มต้นลงทุนแบบ เอาแต่พอตัวเราก่อนอย่าเพิ่งทุ่มไปก้อนใหญ่อะไรประมาณเนี้ยค่อยๆดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ปีหน้าถึงจะดี ปี 68อ่ะสำหรับคนลัคนาธนูอ่ะปีนี้มันจะมีปัญหาขลุกขลักเยอะนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าปีนี้เราพร้อมที่สุดแล้วนะแม่หมอทุกอย่างพร้อมเงินพร้อม ที่ทางอะไรพร้อมพร้อมเปิดร้านพร้อมทำนู่นทำนี่นะคะ ใช่พร้อมเปิดร้านไงช่วง4เดือนแรกมันดีไงพร้อมทำทุกอย่างเลยช่วง4เดือนแรก พอหลัง 30 เมษายนคุณจะมีอะไรที่มันแบบ สะดุดนะคะ อย่างเช่นโอ้โหทุกอย่างดีหมดเลยนะพอลงทุนปุ๊บนะคะ ตัวเองมาป่วยเอาซะงั้นอะหลัง 30 เมษายน 2567 ทำให้หลายๆอย่างมันสะดุดอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้วคุณก็ต้องไปเช็คสุขภาพตรวจร่างกายนะสำหรับคนธนูนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้ คือมันจะมีเรื่องที่มันแบบ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหลังวันที่ 30 เมษายน 2567 นะคะ แต่ถ้าใครที่เตรียมวางแผนต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านหรือว่า แต่งรถแต่งลาอะไรของคุณอยู่แล้ว เหมือนการแก้เคล็ดไปในตัวก็ทำได้นะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะสำหรับมุมของดวงดาวนะคะ ก็เป็นปีที่มีอุปสรรคปัญหาค่ะ ได้แก้ไขทำโน่นทำนี่นะคะ แต่ปีนี้สำหรับคนธนูแล้วแม่หมอว่าถ้าเรามีสติ นะคะ ไม่ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมากๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่ามุมดาวแล้วมันเป็นมุมที่แบบเหมือนได้แก้ปัญหานะคะภพอริเนี่ยนะคะ เหมือนได้แก้ปัญหาแก้ไขแล้วมันก็จะดีขึ้นนั่นแหละสำหรับคนธนูนะคะ ปีหน้าถึงจะดี ปีหน้าดีมากๆ ปี68อ่ะพฤหัสจะเล็งลัคนาคุณนะคะ แต่ปีนี้เป็นปีที่เราจะต้องได้ปรับปรุงนู่น ปรับปรุงนี่แก้ปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ การเงินก็จะหมดไปกับเรื่องของการเดินทางนะ เพราะว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยย้ายไปที่ภพสหัชชะภพที่3นะคะ อาจจะได้จ่ายตังค์หรือว่าเสียเงินในเรื่องของการเดินทางนะคะ ระวังความหนักอกหนักใจ ความทุกข์ใจเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง แล้วก็เรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะทำให้การเงินของคุณรั่วไหลได้ในปี 2567 นะคะ ดังนั้นก็ดูแลเรื่องของการเงินดีๆนะคะ ก็จัดสรรปันส่วนให้ดีสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ การทำอะไรบางอย่างของคุณในปีนี้มันจะต้องมีอุปสรรคปัญหานะคะ มันจะเหนื่อยกว่าที่แบบว่าจะได้มาอะไรประมาณนี้นะคะ มีความขลุกขลักบ้างนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะปีเดียวเองทุกคนก็อดทนเอานะ เป็นช่วงที่เราจะต้องได้เข้าไปแก้ปัญหาได้เข้าไปแก้ไขนั่นแหละนะคะภพอรินี่มันเป็นภพของการแก้ปัญหานะคะ แก้ปัญหาแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นภพของหนี้สินด้วยเหมือนกันนะคนธนูนะคะ ระวังหนี้สินที่เกิดจากบ้านรถที่ดินเหมือนกันนะคะ อุปสรรคปัญหาที่เกิดจากบ้านรถที่ดินนะคะ ได้ซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ ในปี 2567 นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเลย แม่หมอเราไม่ได้ซ่อมบ้าน เราไม่ได้ซ่อมรถนะคะ แต่เวลาคุณขับรถขับลาหรือไปที่ไหนมาไหนคุณต้องระวังดีๆนะ ระวังอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันคาดคิด แล้วก็จะได้ซ่อมรถนะทุกคน เพราะอะไรเนี่ยดาวพันธุของคุณน่ะไปอยู่กับดาวมฤตยูนะ ในภพอริด้วย ดังนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะสำหรับคนธนูนะคะ ถ้าอยากจะแก้เคล็ดก็อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ ลองต่อเติมบ้านเปลี่ยนแปลงปรับปรุงที่อยู่อาศัยอันนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะคะ ไม่ได้แก้เคล็ดอะไรเลยนะคะ อยู่ดีๆขับรถไปชนคนอื่นหรือเขามาชนเราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ซ่อมรถประมาณนั้นนะคะ มีเกณฑ์ได้เสียเงินเสียทองเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ เพราะว่าดูมุมดาวแล้วนะคะ ดาวการเงินไปภพสหัชชะ ส่วนดาวสหัชชะไปไหน ไปภพพันธุ ดาวพันธุไปไหน ไปภพอรินะคะ ดาวชิ่ง3เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นก็ ระมัดระวังในส่วนของตรงนี้นะคะ คือไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนที่ดาวตกภพเสีย มุมเสียนะคะ ก็ถ้าเราระมัดระวังได้มันจะดีไงนะคะ สำหรับภพ ทุสถานภพ อริมรณวินาศ ภพที่แรงที่สุดคือภพมรณะนะคะทุกคน ภพมรณะนี่แรงนะ ดังนั้น ถ้าใครที่ดาวเข้าภพมรณะส่วนมากจะค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะคะ เพราะว่าภพมรณะเนี่ยมันภพของการสูญเสียนะคะสูญเสียภพของความโศกเศร้าเสียใจ ภพของการจบสิ้นอะไรบางอย่างภพของความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ แต่ว่ามันจะไปเกิดในส่วนใดแค่นั้นเองนะคะมันเป็นภพที่ค่อนข้างแรงสำหรับภพมรณะรวมทั้งดาวมรณะด้วยนะคะแต่ของคุณ มันเป็นภพอริมันเป็นภพของการแก้ปัญหาแก้ปัญหาเสร็จมันก็จะดีขึ้นนะสำหรับคนธนูนะคะดังนั้น ถ้าคุณมีสติไม่ทำอะไรเสี่ยงๆนะคะแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทผ่านไปได้แน่นอนสำหรับคนธนูนะคะ ความจริงคนลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะพฤหัสในภพอริเนี่ยบางคนมีปัญหามากมีปัญหาน้อยขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับด้วยนะคะ ดาวตั้งรับเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า ปีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีคนช่วยหรือเปล่านะคะหรือว่าเราต้อง หัวเดียวกระเทียมลีบต้องแก้ปัญหาเองนะคะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะถ้าใครมีดาวตั้งรับ ที่เป็นดาวคู่มิตรคู่สมพลคู่ธาตุ กับดาวพฤหัสอยู่แล้วในพื้นดวงเดิม มันก็จะมีคนคอยช่วยอยู่ถึงมีปัญหาอุปสรรคใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบ ไม่มีดาวตั้งรับที่ดีหรือว่ามีดาวที่เป็นคู่ศัตรูก็อาจจะหนักหน่อยนะคะในปี67นะคะ แต่ถ้าดูมุมดาวนะคะ เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงในภพพันธุค่ะนะคะ ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะคะสำหรับคนธนูนะคะ เพราะว่า ดาวพฤหัสเข้าภพอริเนี่ยมันคือเรื่องของหนี้สินด้วยนะคะ บางคนไปกู้บ้านได้ กู้ซื้อรถได้อะไรประมาณนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ การงานก็อาจจะได้เข้าไปแก้ปัญหาอะไรบ้างนะสำหรับคนธนูนะคะ ช่วงปี 67 เนี่ยนะคะ ก็เรียกว่า ไม่ว่าใครจะทำหยิบจับธุรกิจอะไรก็เรียกว่า อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่นะคะ ก็แก้ปัญหากันไปค่ะ ไม่มีอะไรมากสำหรับคนธนู ค่อยๆแก้ไปทีละเปราะ ถ้าใครที่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ เพราะว่ามุมดาวแล้วปีนี้ก็ยังมีความขลุกขลักอยู่นะคะ ปีหน้าถึงจะดีปี 68 อ่ะ ดีมากๆ ปีหน้านะคะ แล้วก็เรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ปี 2567 นะคะ ดูมุมดาวปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วคุณไปเจอใครหรือเปล่า สถานะคนโสดเนี่ย เพราะว่ามีดาวพฤหัสในภพปุตตะนะคะ ไปเจอใครคนใหม่หรือเปล่านะคะ ส่วนปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะต้อง ปรับตัวเข้าหากันนะ มีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างนะ ปีนี้นะคะ เป็นปีที่คุณจะต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ ถ้าใครปรับตัวไม่ได้ก็คง convert คนละทางนะคะ แต่ว่าถ้าใครปรับตัวกันได้นะคะ ก็จะไปดีมากในปีหน้านะคะ ปีหน้าก็เรียกว่าหลายๆคู่ หลายๆคนที่คบกันมานานก็อาจจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ เพราะว่าปีหน้าดาวพฤหัสจะเล็งลัคนาคุณปี 68 นะ แต่ปีนี้จะเป็นปีที่ต้องแก้ปัญหาปรับปรุงโน่นนี่นั่นนะคะ บางคนบางท่านถ้าเป็นคนที่คบกันมานานอาจจะแบบ ซื้อเรือนหอร่วมกัน มีการทำอะไรร่วมกันในปีนี้นะ เป็นปีของการ แก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ แต่แม่หมอว่าหลายๆคู่นะคะ ที่แบบว่าคบกันมานานนะคะ เขาน่าจะมีแผนแต่งงานกันในปี 2568 หลายคู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นปี 2567 อาจจะเป็นการวางแผน เรื่องต่างๆนะ จัดงานแต่งที่ไหนดีนะคะ พิมพ์การ์ดที่ไหน ไปหาชุดที่ไหนโน่นนี่นั่นจะเป็นลักษณะนี้ได้สำหรับคนธนูนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ มีคู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ต้อง เรียกว่าบางคนบางท่านตั้งครรภ์มีบุตรอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกัน ปีที่ผ่านมานะ ปีที่ผ่านมาตั้งครรภ์มีบุตร ปีนี้ก็จะเป็นช่วงของการคลอดบุตรนะ วุ่นวายกับลูกหลานบริวารอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ คือมุมดาวมันก็ไม่ได้แย่มากนะคะ ถ้ามันเป็นการวุ่นวายที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของครอบครัว เกี่ยวเนื่องกับการทำมาหากินอะไรปกติของเรา มันไม่มีปัญหาหรอกคนธนู แต่ว่าถ้ามันไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องที่คุณทำผิดศีลธรรมเนี่ย มันจะมีปัญหานะคะ โดยเฉพาะคนที่ไปเป็นมือที่3ของคนอื่นเนี่ยนะคะ มันจะเป็นช่วงที่คุณแบบเป็นปีของอุปสรรคปัญหาในปีนี้นะ ถ้าใครที่เป็นแบบ เป็นมือที่3ของคนอื่นในปีนี้นะคะ ก็ระวังจะมีปัญหาได้นะคะ มันจะเหมือนแบบว่าเป็นปีที่คุณจะต้องมาคิดแล้วแหละนะ ถ้าใครที่อยู่ในสถานะมือที่3ของคนอื่นอ่ะ ปีนี้คุณต้องมาคิดนะ ทำไมต้องมาคิดล่ะนะคะ ก็ปีหน้าเดี๋ยวดวงคุณจะขึ้น เดี๋ยวดวงคุณจะดี คุณจะเจอคู่ที่ดี คู่ศีลเสมอกัน คนที่ใช่ของคุณเขาจะเดินเข้ามา แล้วคุณยังไปเป็นมือที่3ของเขาอยู่เนี่ย คุณจะเสียโอกาสนะคะ คุณจะเสียโอกาสเจอคนดีๆ ดังนั้นถ้ามันไม่ work แล้ว ปีนี้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ยนะคะ เขามีครอบครัวแล้ว เขามีคนของเขาแล้ว แต่ว่าเรากลายไปเป็นส่วนเกินในชีวิตเขานี่มันไม่ใช่แล้วนะ เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยคนที่ใช่ของคุณเขาจะมาแล้วนะคะ เคลียร์ตัวเองให้พร้อมนะ ถ้าใครอยู่ในสถานะเนี่ยนะคะ เป็นปีของการเคลียร์ตัวเองนะ ดาวตนุเข้าภพอริด้วยนะคะ เป็นปีของการเคลียร์ปรับปรุงตัวเองทุกด้านนะสำหรับคนธนูนะคะ ส่วนใครที่แบบว่ารักกันดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้มีมือที่สองมือที่สามอะไรว่าไปนะคะ ก็เป็นช่วงที่เราจะต้อง แก้ปัญหาเรื่องของ บ้านรถที่ดินครอบครัวของเรานั่นแหละ หรือว่ามีการแก้ไขอะไรหลายอย่างในช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของความรักมากมายนักนะคะ แต่ปีหน้านู่นแหละถึงจะดีนะคะสำหรับคนมีคู่มีแฟนนะคะ รวมทั้งสถานะคนโสดด้วยนะคะ คนโสดนี่ก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้คุณพูดคุยกับใครนะก็คุยได้ค่ะ แต่ว่าบางทีแบบคุยไปแล้วแบบอาจจะมีทัศนคติที่ขัดแย้งกันบ้างนะคะ ก็อยู่ที่คุณค่ะนะคะ จะคุยต่อในปีนี้หรือว่า จะเลิกคบไปเลยในปีนี้ก็แล้วแต่คุณนะ คนโสดนะคะ เพราะว่าปีหน้าน่ะนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสเจอคนดีๆค่ะ เจอคนที่ศีลเสมอกันเข้ามา เจอคนที่ใช่ คนที่ตรงสเปคคุณนะคะ คนที่เป็นคู่แท้ในปีหน้าสำหรับคนธนูนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ ปีนี้เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ บางคนบางท่านอาจจะแบบว่า รู้สึกว่าตัวเอง แต่งตัวดูเฉยๆ ดูไม่ค่อยทันสมัยเลย ลองเปลี่ยนตัวเองดูบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนลุคหน่อยอะไรประมาณนี้ในปีนี้ก็ได้นะสำหรับคนธนูนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ก็ระวังสุขภาพแค่นั้นแหละสำหรับคนธนูนะคะระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ การทำศัลยกรรมอะไรบางอย่างในปี 67 นะ ถ้าทำก่อนนะ ให้ทำก่อนวันที่ 30 เมษายน 2567 แต่ถ้าไปทำหลัง 30 เมษายน 2567 แม่หมอว่าไม่โอเคนะคะ นะคะ ไม่งั้นก็ไปรอทำปี 68 ไปเลยนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสตกภพอริเนี่ย อาจจะไปเจอหมอที่แบบว่าทำออกมาแล้วไม่สวยนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ดูมุมดาวด้วย ใครจะทำศัลยกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ ดูมุมดาวดาวพฤหัสกับดาวศุกร์นะคะ ดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับแพทย์ไง หมอแพทย์พยาบาล นักวิชาการ นะคะ ส่วนดาวศุกร์เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความสวยความงาม ดูว่าดาวศุกร์เดือนไหนเขาเดินดี อยู่ในภพที่ดีมาตรฐานดาวดีๆ แล้วดาวพฤหัสอยู่ในภพที่ดีนะคะ ทำได้เลยช่วงนั้นสำหรับการทำศัลยกรรมนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะสำหรับคนธนูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ต้องบอกว่า Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ทุกท่านนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีโชค มีลาภหลั่งไหลเข้ามา มีความสุขในการดำเนินชีวิต แล้วก็ใช้สติในการดำเนินชีวิตก็จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้สำหรับคนธนูนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ